บทที่สามร้อยสิบสี่จู่ๆศีรษะของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงก็ระเบิดออกมาราวกับแตงโมเน่าเสียและถังซานก็ระเบิดเป็นลมและเขาไม่ปล่อยให้เลือดสาดใส่ตัวเองเลย ดาบยาวสีดำตกลงมาอยู่ในมือของเขาแล้วและเขาก็จับมันไว้ในมือผู้ชมเงียบไปชั่วขณะกระทั่งวัวปีศาจกระทิงและอสูรจิ้งจอกน้ำเงินตัวเมียที่แทบจะลุกขึ้นจากระยะไกลก็ยังตกตะลึงในเวลานี้ เขาเสร็จสิ้นการฆ่าจริงหรือ เขาทำอย่างนั้นได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไร นี่แทบจะเป็นเสียงของผู้ชมศึกนี้ทุกคน ดับเบิลยู บิงจิก็ยังกระพริบตาและเชงซิเฉิงในระยะไกลก็นั่งลงบนพื้นหายใจหอบด้วยปากการตอบโต้ดูเหมือนง่ายดูเหมือนว่าทางซานมีเพียงสองการเคลื่อนไหว คือยกมือขึ้นเพื่อจับดาบยาวที่ฝ่ายตรงข้ามแทงแล้วทุบหัวของฝ่ายตรงข้ามด้วยค้อน การต่อสู้ก่อจบลงแล้วมันง่ายขนาดนั้นจริงหรือ มือที่ถือดาบยาวคือมือหยกลึกลับเป็นพลังส่งผ่านของเผ่าอสูรนกยูงของสายเลือดชั้นหนึ่งเพื่อสลายปราณดาบที่เจาะเข้าไปในร่างกายภายใต้การควบคุมอันละเอียดอ่อนของพลังจิตอันทรงพลังของทางซาน ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยปราณดาบถูกส่งออกไปนอกร่างกายโดยตรงสลายไปมันไม่ได้ผลในร่างกายของเขาเลย และพลังอันทรงพลังที่ติดอยู่กับดาบนั้นก็ได้รับการแก้ไขด้วยพลังของสายเลือดที่เจ็ดในร่างกายของเขาซึ่งมาจากพลังของอสูรช้างอันดับเก้าจากนั้นพลังแห่งสายโลหิตที่ดูดและป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้หนีไป และในที่สุดก็เป็นค้อนทำลายสวรรค์ในการจบทุกอย่าง ในช่วงระยะเวลาหนึ่งทางซานใช้ความสามารถอย่างต่อเนื่องในการตอบโต้การฆ่าทันทีนี้ สิ่งที่ดูเรียบง่ายมากคือการผสมผสานพลังที่แท้จริงของเขา ไม่เพียงแต่จะฆ่าคู่ต่อสู้เท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้ชมทุกคนเข้าใจยากอีกด้วย ปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงล้มลงแม้แต่พลังของสายเลือดก็ยังถูกทางซานกลืนกินและทิ้งไว้เบื้องหลังทางซาน เงยหน้าขึ้นและมองไปที่วัวปีศาจกระทิงและจิ้งจอกน้ำเงินที่เพิ่งลุกขึ้นค่อยๆเดินเข้าหาพวกเขาทีละก้าวทางซานพอใจกับผลของการต่อสู้แบบทีมในวันนี้มาก ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตและความตายทีมได้กระตุ้นศักยภาพของพวกเขาอย่างเต็มที่นี่คือการพัฒนาที่แท้จริงและการฝึกฝนที่แท้จริงเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดของพวกเขาเพื่อก้าวต่อไปและ เขาเป็นผู้ค้ำประกันความปลอดภัยของทั้งทีม หากทีมประสบวิกฤตชีวิตและความตายจริงๆในตอนนี้เขาจะแตกออกเร็วกว่านี้กรณีที่แย่ที่สุดคือเปิดเผยไพ่ตาย พลังสายเลือดทั้งหมดที่เขามีแต่อย่างไรก็ตาม การดูดสายเลือดของคู่ต่อสู้ก็ไม่จำเป็นต้องสงสัยแน่นอนว่าไม่ควรเกิดขึ้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่ทางซานอยากเห็นทีมไม่ทำให้เขาผิดหวังไม่ว่าจะเป็นอุกกาบาตปิ๊กทองจากเชงซิเฉิง หอกน้ำแข็งที่ดับไฟของวูบิงจิหรือการยุดเวลาของกูหลี่พวกเขาทั้งหมดระเบิดด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเลือดของตัวเองโดยมีระดับที่ต่ำกว่าฐานการเพาะปลูกเอาชนะผู้แข็งแกร่งด้วยความอ่อนแอและ ฆ่าวัวปีศาจกระทิงได้แม้ว่าอสูรกระทิงและอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสองตัวยังมีชีวิตอยู่พวกมันก็ยังถูกโจมตีอย่างหนักถึงเวลาสิ้นสุดแล้วเสียงคำรามดังขึ้นเมื่อเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากทางซาน อสูรกระทิงซึ่งร่างกายไม่ส่องแสงอีกต่อไปได้ปล่อยร่างของมันแล้วจับเสาโทเทมโดยตรงและพุ่งเข้าหาถังซานอย่างโจ่งแจ้งถังซานก้าวไปข้างหน้าพลิกดาบยาวสีดำในมือของเขาคว่ำและจับด้ามค้อนและดาบหนึ่งเล่ม เขาได้พบกับคู่ต่อสู้อสูรจิ้งจอกน้ำเงินตัวเมียร้องตะโกนอะไรบางอย่างแต่วัวปีศาจกระทิงไม่แม้แต่จะฟังเสาโทเทมพุ่งเข้าหาถังซานด้วยกำลังทั้งหมดค้อนทำลายสวรรค์สะบัดเสียงดังบูม ถังซานต้องการหาเหตุผลให้ผู้ชมว่าค้อนทำลายสวรรค์สามารถฆ่าปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงได้ก่อนหน้านี้เสียงดังบูมท่ามกลางเสียงคำรามที่รุนแรงถังซานก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวแต่อสูรวัวกระทิง ถอยกลับทันทีเจ็ดหรือแปดก้าวแล้วนั่งลงบนพื้นพลังของอสูรช้างนั้นเดิมทีอยู่เหนือกระทิงปีศาจยิ่งกว่านั้นในเวลานี้ อสูรกระทิงได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วโดยที่ผิวหนังของมันมีแผลขยายออกไปบนหลังของมันและมันก็เป็นจุดสิ้นสุดของพลังส่วนหน้าของเสาโทเทมในมือหักแม้ว่าเสาโทเทมจะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่มีความแข็งแกร่งเหมือนดาบสีดำและไม่สามารถต้านทานการบอเด็กขยี้ของดาบสีดำได้ค้อนทำลายสวรรค์ของทางถูกเหวี่ยงออกไปทันทีและในขณะเดียวกันใบมีดลมก็ตัดเข้าหาปีศาจจิ้งจอกน้ำเงินที่อยู่ไกลออกไปไม่คุณไม่สามารถฆ่าฉันได้ฉัน ปีศาจจิ้งจอกน้ำเงินตัวเมียกรีดร้องอย่างไรก็ตามใบมีดลมได้ปิดผนึกลำคอของมันแล้วค้อนทำลายสวรรค์ที่ออกมาจากมือของเขาได้ระเบิดตรงหัวของอสูรกระทิงฆ่าพร้อมกันสองคน บวกปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงด้านหน้านั่นคือฆ่าสามคนการต่อสู้จบลงแล้ว ทางซานฆ่าฝ่ายตรงข้ามอีกสองคนอย่างเรียบร้อยในขณะนี้ในพื้นที่เล็กๆของมนุษย์บนอัฒจันทร์เสียงเชียร์ก็ดังขึ้นทันที ข้าราชบริพารที่เป็นมนุษย์เกือบจะตะโกนอย่างบ้าคลั่งและระบายความตื่นเต้นภายในของพวกเขาในเวลานี้ ชนะทีมระเบิดหัวชเรกเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งอีกครั้ง ชนะอีกครั้ง มนุษย์ชนะมนุษย์เอาชนะคู่ต่อสู้ได้พวกเขาเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังนี่คือทีมที่เป็นของมนุษย์ทีมระเบิดหัว การแสดงออกของผู้ชมทุกเผ่าพันธุ์ของอสูรก็แตกต่างกันในเวลานี้เช่นกัน ผู้ที่มีไหวพริบบางคนไม่แปลกใจกับผลการแข่งขันดังกล่าว เมื่อทางซานเอาชนะปีศาจกระเรียนมงกุฎแดงได้ จุดจบก็ถึงวาระแล้ว ทุกคนจะเห็นได้ว่าในศึกครั้งนี้ซึ่งฝ่ายใดชนะก่อนจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของการต่อสู้ อสูรวัวกระทิงและจิ้งจอกน้ำเงินเผชิญหน้ากับผู้เล่นสี่คนในทีม ระเบิดหัวเจรกและผลสุดท้ายสามารถอธิบายได้ว่าแพ้ทั้งคู่ พิจารณาจากความจริงที่ว่าวัวปีศาจกระทิงยังสามารถต่อสู้ได้มันควรจะเป็นวัวปีศาจกระทิงที่พวกเขาได้เปรียบกว่า น่าเสียดายที่ปีศาจกระเรียนมงกุฎมงกุฎแดงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งพ่ายแพ้อย่างกระทันหัน พ่ายแพ้โดยตรงโดยพลังที่ดูเหมือนบริสุทธิ์ของทางซานและการต่อสู้สิ้นสุดลงเมื่อเทียบกับ สองสาม เกมก่อนหน้านี้ ทีมชเรกจ่ายมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ในทำนองเดียวกันทางซาน ซึ่งไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนก็ปรากฏตัวขึ้นในมุมมองของผู้ชมด้วย ในการสู้รบวันนี้วูบิงจีถูกจำกัดไว้มาก โชคดีที่ทางซานหยุดปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงที่สืบทอดไดสีดำ และทำให้ทีมชเรก ได้รับชัยชนะครั้งสุดท้ายทางซานมาหาเพื่อนๆมารับกูหลี่และขอให้ตูไปช่วยวูบิงจิเดินไปข้างเชงซิเฉิงด้วยกันเชงซิเฉิงยืนกรานที่จะยืนขึ้นและมองไปที่วูบิงจิ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าแก่ขึ้นมากดวงตาของเขาแดงก่ำพี่ใหญ่วูบิงจิยิ้มอ่อนๆและพูดอย่างอ่อนแอ ฉันสบายดี ถังซานพยักหน้าและพูดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปกันเถอะ เวลานี้ผู้ชมเริ่มส่งเสียงดังมีเพียงเสียงเชียร์ของข้าราชบริพารที่เป็นมนุษย์เท่านั้นที่ทนได้ ในชั่วพริบตา ผู้ชมนอกสนามดูเหมือนจะรู้ผลแล้ว และเสียงเชียร์ของมนุษย์ก็ดังก้องไปทั่วโคลอสเซียม วันนี้มนุษยชาติได้รับชัยชนะมนุษยชาติได้เอาชนะศัตรูที่ทรงพลัง ทีมชเรกชนะอีกครั้งการต่อสู้ครั้งนี้ยากอย่างแน่นอน แต่ผลลัพธ์ก็คือมนุษยชาติได้รับชัยชนะ ความรู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏขึ้นในหัวใจของข้าราชบริพารทุกคนที่ได้รับข่าวเกือบจะพร้อมกัน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พวกเขามีความสุขมาก และเป็นครั้งแรกที่พวกเขาเต็มไปด้วยความสุขในหัวใจ ดูเหมือนพวกเขาจะได้เห็นความหวังและรุ่งอรุณแห่งความหวังจริงๆมนุษย์ชนะ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่ามนุษย์สามารถเอาชนะอสูรได้ แขนของเฉิงจื่อเฉิงหักแขนซ้ายของเขาหักเป็นสามท่อนและแขนขวาหักเป็นสองท่อนนี่เป็นผลมาจากการระเบิดเต็มที่ กูหลี่ถูกใช้พลังจิตมากกินไปทำให้หมดสติ และได้รับบาดเจ็บสาหัสปัญหาของวูบิงจินั้นร้ายแรงที่สุดพลังของเขาหมดลงอย่างมากและพลังสายเลือดก็เผาผลาญมากเกินไปทำลายต้นกำเนิดของสายเลือดไปแล้ว